ครับสวัสดีครับ วันนี้นะมาอยู่ที่ Isuzu อึ้งง่วนไตแจ้งวัฒนะสำนักนี้นะฮะก็จะไปแต่งที่น้าประจำเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันว่า รถคันที่เจ๊สายดันเอาไปแต่งกับน้ามีอะไรบ้างครับแต่ละลำบอกได้เลยว่าสุดแน่นอน ลำแรกครับน่าจะเป็นรถเจ๊เองครับคือจริงๆแล้วเจ๊แกก็เปลี่ยนเรื่อยครับแกจะเล่น D1SF คือ Limited ทั้งนั้นเลยครับส่วนวันนี้เราจะมาดูตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดของ Lenso นะฮะปกติทุกคนจะเห็นแต่ Venom 6 รูวันนี้มีแล้วครับ Venom 5 รูครับใส่ตัวสูงก็ล้นไม่เยอะครับหรือว่าใส่ Revo Z Edition โคตรหล่อเลยนะทำไปเยอะมากเลยครับตัวนี้โมเดลของเขานะครับนะชอบเลยครับเป็นสติกเกอร์คาดแดงตรงนี้เลยฮะคล้ายๆกับตัว6รูฮะโคตรหล่อเลยและเอกลักษณ์ของเขานะครับก็น่าจะเป็นจุ๊บเด่นมากครับจะมีโลโก้ Lenso นะฮะ fitment โคตรหล่อเลยหน้า3หลัง5รถเจอย่าให้เอ่ยเลยครับฝาก็เล่นตัว limited เลยครับนี่นะภายในเจนะบอกได้เลยบอกว้าวมากเลยเหมือนรถน้าเป๊ะเลยครับ Recaro ครับ Defi แน่นๆเลยวัยรุ่น iron bar ทั้งหลังแน่นๆเลยครับ ครับผมมาดูอีกมุมหนึ่งครับคือจริงๆแล้วรถเจ๊ก็เป็นรถโชว์อยู่ที่โชว์รูมนะฮะข้างนั้นเราจะเห็น Venom 5แต่วันนี้คือน้าจะบอกได้เลยครับเป็นโมเดลใหม่ของ Lenso ครับ 95V ตัวนี้นะฮะราคาจับต้องได้ไม่แพงครับแต่ดีไซน์ของ Lenso โอ้โหนี่สีดำเวลามันโดนแสงนะแม่งฉ่ำยิงเอกลักษณ์ของ Lenso นะผมบอกได้เลยครับคำว่าตัวสติกเกอร์นี่ครับ New Logo เป็นทั้งหน้า ET 22ใช่ไหมฮะแล้วทั้งหลังก็เป็น ET 13 หลังโค่นลึกเลยอ่ะเนี่ยฝ่ามือเลยครับลำแรกนี่นะใส่ไปก็เป็น Revo Z Edition ครับสวยมากครับของดีมีคุณภาพครับโครงสร้างรับประกัน Lenso ครับน้ามั่นใจเลยครับ ครับผมก็เป็นลำที่2นะครับบอกได้เลยเป็นลำแรกของน้านะครับที่เป็นป้ายแดงตัวนี้เป็น D1FC สีดำด้านโอ้โหนี่สเต็ปของเขานะครับไม่ล้นครับตัวเตี้ยจะใส่9นิ้วครึ่งก็ได้10ครึ่งก็ไม่ล้นครับ fitment โคตรสวยเลยลำนี้บอกได้เลยครับลำนี้นะก็จัดทรงนะฮะใส่โช้คหน้า Queen Series นะหลัง Mickey Black sub tank ย้ายแหนบลงมาอยู่ข้างล่างนะเฉพาะทั้งหลังแล้วก็ทางหน้าใส่ Queen Series ปรับมาหน้า1หลัง2โคตรหล่อเลยแต่สิ่งที่สำคัญครับ ของดีมีคุณภาพแน่นอนครับวัยรุ่นทรง A ฝากไว้ด้วยนี่เลยครับ มาตรฐานแน่นอน ไปต่อกันลำที่ 3ลำนี้ก็ออกรถกับเจ๊ไปครับ ก็เป็นอีซูซุอึ้งวันไตแจ้งวัฒนะครับ เจ๊สายดันครับลำนี้ลูกค้าเลือกล้อ D1SF ครับทุกคนจะเป็นล้อ Performing ครับ สเต็ปล้อก็จะเป็น 9 ครึ่ง แล้วก็เป็น 10 ครึ่งลำนี้ลูกค้าเลือกโหลดกับน้าไปครับ หน้า 3 นิ้ว หลัง 5 นิ้ว โอ้โห ทรงเหมือนรถเจ๊อะ fitment ก็คือพูดง่ายๆว่าขับสบายมากครับ สเต็ปที่น้าทำไปก็คือ ย้ายแหนบหน้าหลังแล้วก็โช้คสี่ต้นนะครับ จริงๆ แล้วตัวนี้เป็นตัว Isuzu Highlander ตัวสูงนะ แต่ได้ทำการแปลงหน้าครับ เป็น MU-X สิ่งที่รอวันนั้นนะครับทุกคนไปเดี๋ยวน้าจะพามาเปิดกันดู ว้าวโคตรหล่อ หล่อมาก นี่ครับทุกคนตัวนี้เป็นชุดแบบนี้ชุดอินเตอร์ด้วยนะครับลำนี้ก็ไปจบที่เม้งสั่ง คือจริงๆ แล้วชิ้นงานของพี่เม้งนะครับ บอกได้เลย ถ้าเป็นฝานี่เป็นฝา ชื่อของลูกค้าเลยนะครับ paint บอกไปเลย ลักษณะคือการทำสีจะไม่เหมือนกัน หลากหลายหลากสไตล์เหมือนรถน้าก็ไปทำอยู่ที่นั่นอยู่ครับ เป็นเทอร์โบคู่เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะกันเมื่อเสร็จเมื่อไหร่นะ จะให้ทีมงาน Lenso ไปถ่ายเป็นคนแรก บอกได้เลยครับโคตรหล่อเลยครับ นี่เลยครับ จริง ๆ ทุกคนเจ๊มีโปรโมชั่นนะถ้าออกรถกับเจ๊นะบอกได้ทุกคนเลยว่าเจ๊เลือกแต่ของดีๆให้ครับยางก็คือยางคุณภาพแน่นอน เพราะฉะนั้นรถมันแพงล้อต้องดียางต้องดีฝากไว้ด้วยครับ